อย่างที่สภาพัฒน์ เขาได้แถลงเมื่อวันก่อนนี้ คนจนอีสาน ที่นายกแพทองธารไปหาเสียง บอกว่าเพื่อไทยมาที่ไรใครจนจนต้องรวยแน่นอน ทุกวันนี้พี่น้องชาวอีสานยังยากจนอยู่เหมือนเดิม ยังยากจนสุอยู่เหมือนเดิมและยากจนไปกว่าเดิม แต่นักการเมืองและนักธุรกิจไม่กี่ตระกูล ไม่กี่ตระกูลรวยเอารวยเอารวยขึ้นรวยขึ้นนี่คือความเหลื่อมล้ำที่มัน ห่างชั้นกันมากมาย คือความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนรวยคนจนยิ่งจนติดดินคนรวยยิ่งรวยขึ้นไปรวยขึ้นไปเพราะอะไรเพราะคุณเป็นรัฐบาลคุณเอื้อเฟื้อนายทุนเอื้อเฟื้อกลุ่มทุนทั้งหลายที่คุณไม่มีปัญญาหรอกที่จะมาปราบกลุ่มทุนเพราะถึงเวลาเลือกตั้งมึงก็ใช้เงินของกลุ่มทุนไปซื้อเสียง เรื่องจริงไหม นี่คือเก้าอี้ดนตรียุบสภาวันนี้ก็ไม่มีความหมายยุบไปมึงก็กลับมาอีกเพราะมึงซื้อเสียงกับประชาชน มึงซื้อเสียงกับประชาชนประชาชนก็ขายเสียงเพราะไม่มีจะแดกไม่มีจะกินก็ขายเสียงบ้านเมืองมันก็เวียนอยู่อย่างนี้มันไม่มีทางที่คุณจะลืมตาอ้าปากได้พี่น้องฟังผมผมพูดจากหัวใจของผมจากหัวใจลูกผู้ชายของผมจากหัวใจของไอ้คนที่ทำพรรคการเมืองเล็กๆชื่อรวมใจไทยแต่ใจมันใหญ่เว้ยเฮ้ยใจกูใหญ่นะแพ้เป็นแพ้ชนะก็จะสู้ให้พี่น้องประชาชน ฉะนั้นการคาดการณ์ GDP ปีนี้นะครับอยู่ที่ 2.8 ซึ่งคุณดนุชาซึ่งเป็นเลขาสภาพัฒน์ได้รวบรวมผลของมาตรการแจกเงิน 10,000 บาท นะเขาบอกว่าแจกไป 4-5 แสนล้านบาท บอกว่าเป็นความเสี่ยงจากนโยบายกีดกันทางการค้าอีกอันหนึ่งที่เกิดในช่วงครึ่งปีหลัง ของปีนี้ จากความบ้าบินของผู้นำสหรัฐ แล้วก็กลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินแจกไปแล้ว ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้มันแจกมันไม่ได้เกิดพายุเศรษฐกิจอย่างที่รัฐบาลคาดการณ์ผู้คนก็เชื่อว่ารัฐบาลเอาเงินไปแจกเนี่ยมันจะทำให้พายุเศรษฐกิจเกิดขึ้นทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้นผลสุดท้ายโบเบครับไม่มีหาอะไรเลยเวลานี้จ้องอย่างเดียวจะเข้าไปยึดคลังหลวงครับ คลังหลวงเพื่อเอาเงินสำรองระหว่างประเทศและเอาทองเข้ามาขัดหนักขัดเบาจริงหรือเปล่า ผมไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้น ผมถึงออกมาต่อต้านพูดตรงๆว่าผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายอย่างนี้ที่พรรคการเมืองจะเข้าไปคุมธนาคารแห่งประเทศไทยพี่น้องทั้งหลายครับมันจะทำให้พายุเศรษฐกิจเกิดขึ้นทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้นผลสุดท้ายโบเบครับไม่มีหาอะไรเลยเวลานี้จ้องอย่างเดียวจะเข้าไปยึดคลังหลวงครับ คลังหลวงเพื่อเอาเงินสำรองระหว่างประเทศและเอาทองเข้ามาขัดหนักขัดเบาจริงหรือเปล่า ผมไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้น ผมถึงออกมาต่อต้านพูดตรงๆว่าผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายอย่างนี้ที่พรรคการเมืองจะเข้าไปคุมธนาคารแห่งประเทศไทยพี่น้องทั้งหลายครับ ร่อแร่เต็มที ที่เราแพ้ เขมรเราแพ้ลาว ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มาก่อนมันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ก่อนมีไหมไม่เคยมันเกิดขึ้นในสมัยที่ลูกสาวของทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เวลานี้คุณอยู่ไปก็เสียเวลาอยู่ไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเสียเวลาของประชาชนเปล่าๆที่ประชาชนก็มาบ่นประชาชนก็มามีความทุกข์กับ การค้าขาย กับรายได้ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตและครอบครัวแสงสว่างไม่ได้มีโอกาสได้เห็นเลย